อ่ะโอเคนะเพื่อนกูกลับมานะ
โอเคเต็มที่เลยไปโอเคโชคดีเพื่อน
บายบาย ไปที่รักกลับบ้านไป
ไปเถอะไป
อ่ะขึ้นรถไป
เพื่อน
โอ้ย
เพื่อน ตายดิเรียกกู
ไปที่รักกลับบ้านไปขึ้นรถปิดปิดที่รักปิดประตูเลยลูก มันมีใครกล้าทำเหมือนผมไหมครับ ขึ้นมาอยู่กับ แฟนนักมวยระดับโลกเป็นคนกล้าทำเหมือนผม
เพื่อน
เดี๋ยวมาตามเพื่อน
ไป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 
เอ้ยเพื่อนเชื่อเขานี่เพื่อน
ผมไม่ ผมผมไม่เคยเกรงกลัวครับมีคนกล้าทำเหมือนผมไหมมีคนกล้าทำเหมือนผม
มึงเชื่อกูอ่ะ
มีคนกล้าทำเหมือนผมไหมครับแบบเนี้ยเอา
เพื่อนเพื่อน เอาด้วยเอา
เอาเนี่ย
เอาเอารถแม่เอาแม่เอาแม่เอาเอา
เนี่ย ไม่มีคนกล้าทำเหมือนผมครับนะ
เอาแม่เอาแม่มึงเอาแม่เพื่อนเอาแม่
ระดับแชมป์โลกครับ
เอาแม่มึงเอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนมึงเอาแม่
เอา
เอาแม่ยัดแม่เอาแม่
เอาเอาเอาเพื่อนเพื่อนเอาเลยเออเออ
เอาที่ล่ะเอา
ไปไปเลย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 เออ
บอกผมมันเป็นเพื่อนกูดอกมาแม่
ขอโทษมันแม่ขอโทษมัน
เอา
มาแม่
แม่ขอโทษมันแม่
เนี่ยก่อน
ขอโทษมันแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงถือกล่องมาให้กูนะ
เออเออเออ
มานี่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 
เอาบอก
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่ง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 
อย่างนี้เอา
เอาเอาเอา
มึงกล้าไหม
เดี๋ยวมึงยืนมึงยืนหน่อยก่อนยืนหน่อยก่อน
มึงกล้าเดี๋ยว
เออ
กล้ามึงกล้าดิมึงกล้าอีกครับเพื่อน เอ้ย